เข้าไม่จริงก็คือโหหนูนะกลับไปอยากจะคุยกับพี่การชว่าเข้าห้องพี่การกดโทรศัพท์คุยกับใครม่นหนูอะหนูก็อยากจะเข้าไปพี่การหนูอาเคยอยู่โอเคไม่ตัดไม่คุยก็ได้หนูก็เลยแบบถอยออกมาเก้าวนอย่าไปเชื่อนะครับไม่ใช่ไปถึงพูดเก่ง นั่นแหละค่ะก็รู้สึกว่าพอเล่นเันไปเรื่อยๆมันก็แบบได้คุยกันมากขึ้นแล้วพี่คัสน,น่ารักบอว่าอาชวนคุยเหมือนแบบพยายามคุยกัน,นก็ทำให้สนิทกันมากขึ้นพยายามทำลายร่างกายเขาเยอะ <laughs> เอ๋าเ <laughs> จอต่อย Come back with just wanna Time say good.